เอาจริงๆผมไม่ได้รู้สึกดีนะฮะผมผมอายนะแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเสียใจที่มันเกิดขึ้น แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดเนี่ยผมคิดว่า เงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินน้อยๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วมันไม่ใช่เงินน้อยเงินจำนวนเล็กน้อยสำหรับผมไม่ใช่นะครับ ผมก็เสียหาย ผมก็มีครอบครัวผมมีลูก เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ผมหามาผมก็เก็บเอาไว้เพื่อให้เพื่อให้ลูกเขาเอาไปใช้แล้วผมก็ไปสนใจเรื่องเรื่องนึง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคริปโตซึ่งผมเองก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิทัลคริปโตอยู่แล้วผมก็อ่านอยู่เป็นประจำเขาก็ น่าจะมี landing page อันนึงอ่ะที่ เป็นลิงก์ที่ทำให้ผมเข้าไปอ่านข้อมูลอันนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริง แล้วในข้อมูลเนี้ยเขา หลอกให้ผม ไปต่อกระเป๋าตังค์ของผมซึ่งเป็นกระเป๋าตังค์แบบ self custody ก็คือกระเป๋าแบบดูแลตัวเองนะครับ เพื่อที่จะดูว่าในในในพอร์ตของผมเนี่ยมันมันได้จ่ายค่า มันต้องจ่ายค่าแก๊สไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมก็ด้วยความที่สะเพร่าแล้วก็ประมาทเอง คลิกเข้าไปลิงก์นี้ลิงก์เดียวนะครับ แค่การคลิกอ่ะ มันมันมันเท่ากับว่ามันคือการ อนุญาต ให้ ให้มีการโอนเงินด้วยการคลิกของผมเองเนี่ย ผมก็โอนเงิน สี่สิบ Ethereum ไปให้บัญชีบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีคริปโตเหมือนกัน ซึ่งในขณะนี้เราก็ไม่ทราบครับว่าบัญชีนี้ใครเป็นเจ้าของ แต่ว่าถ้าเข้าไปดูข้อมูลของบัญชีนี้ก็จะเห็นว่ามันมีจำนวนเงินของผมที่ถูกโอนไปเมื่อวันวันนั้นที่ผมที่ผมเล่าให้ฟัง ก็เรื่องก็เป็นอย่างนี้ครับ
ไม่ได้มีการกรอกข้อมูลอะไรเลยแค่คลิกเดียวเลย
นะคลิกเดียวครับคลิกเดียว ไม่ได้มีการ คือมันมันมันลักษณะมันคล้ายๆ phishing เหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนตกปลานะ ไม่ได้มีการ สร้างเรื่องหรือมีบุคคลอะไรอย่างเงี้ยมามามาหลอกผมหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่แต่เป็นเป็นเป็นเนื้อหาข่าว ที่ ที่ดูสมจริงมากและเว็บเว็บไซต์ที่เข้าไปเข้าเข้าเข้าไปผมเข้าไปดูเนี่ยก็ ก็เป็น <laughs> เขาดูน่าเชื่อถือมากผมก็ไม่ได้เอะใจ ทีเนี้ยตั้งแต่ผมคลิกปุ๊บวินาทีนั้นผมก็รู้แล้วล่ะว่า เอ่อผมทำอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่ง โอเคอ่ะมันเป็นความประมาทของเราซึ่งซึ่งวิวินาทีนั้นผมก็รู้แล้วเออมันน่าจะพลาดนะพอเราเข้าไปเช็ค transaction ปรากฏว่าเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆก็คือเราเราได้โอนเงินของเราเองอ่ะไปให้คนอื่นเรียบร้อยแล้วทีนี้เวลาคริปโตเหรียญคริปโตมันออกจากกระเป๋าไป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 แล้วเนี่ย มันก็จะคือมันตามกลับมันไม่ได้ครับมันไปมันไปบอกใครไม่ได้ไม่รู้จะไปคุยกับใคร ไม่รู้จะไปติดต่อใครว่าเฮ้ยเราโอนผิดหรือเปล่า หรือว่าเอาเงินเราคืนมาหรืออะไรเงี้ยนะครับมันมันมันคุยกับใครไม่ได้
ระยะเวลาในการที่พอกดปุ๊บแล้วเงินมันออกจากบัญชีไปมันใช้ระยะเวลา
วินาทีนั้นนะฮะ
นาที
วินาทีนั้นนะฮะกดวินาทีนั้นนะฮะ
ไปเลย
กดปุ๊บออกเลย
กดปุ๊บออกทันทีฮะออกวินาทีนั้น
มันมี message เด้งมาว่าว่าอ่าเหรียญออกไปหรือว่ายังไง
การแจ้งเตือนอะไรไหมครับจากกระเป๋าตังค์เรา
ใช่มันก็มันก็จะแจ้งครับมันก็จะแจ้งมาว่า transaction ผ่านแล้วนะ เราก็เข้าไปดูเอ่อ report ของ transaction ได้มันก็จะมันก็จะอยู่ในบล็อกเชนเนี่ยครับว่า กระเป๋าตังค์นี้ซึ่งเป็นกระเป๋าตังค์ของผม wallet ผมเนี่ยได้โอนไปหา wallet ใครใช่ไหมครับก็ ผมก็คือบันทึกเนี่ยเป็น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 สาธารณะเป็นบันทึกที่ทุกคนรู้แต่ทีเนี้ย ถ้ามันนอกเหนือไปจากนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยมันอยู่อยู่อยู่เกินกว่าขอบเขตของของของ ของมันสมองของผมเนี่ยที่จะที่จะเข้าใจแล้วขอโทษนะก็คือ เรื่องแบบนี้เนี่ยบางที มันก็ต้องใช้ เครื่องมืออะไรบางอย่างในการที่จะ track ว่าจำนวนเงินจำนวนนี้เนี่ยมันถูกโอนถ่ายไปทางไหนบ้างทีเนี้ยถ้าถ้าเงินมันหมุนหมุนเวียนอยู่ใน ใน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 คริปโตเป็นสกุลคริปโตอยู่แล้วไม่มีการ cash out อะไรเงี้ยนะฮะ มันก็อาจจะทำให้ ตามได้ยาก แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันมีการ cash out เนี่ยก็คือ cash out ก็คือเอาเอาคริปโตเนี่ยไปขายเป็นเงินบาทหรือเงินดอลลาร์หรือจะเป็นสกุลไหนก็ตามเนี่ยที่ที่ที่คนที่คนร้ายเขาอยากจะเปลี่ยนไปตรงนั้นน่ะมันก็อาจจะรู้ได้ว่า ปลายทางอยู่ตรงไหน แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอย่างที่พูดนะครับ บัญชีคริปโตหรือว่า wallet คริปโตเนี่ย ต้นทุนในการในการสร้างเนี่ยมันเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น ผมสามารถกดรัวๆๆๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผลิต wallet ขึ้นมาได้ร้อย wallet ทีนี้ลองนึกภาพนะเขาเรียกว่ามัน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 เรียกว่า mixer ก็คือ ถ้าเกิดคุณเอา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 เหรียญจำนวนนี้แล้วเอา wallet มาร้อยร้อยร้อย wallet แล้วเอามาปั่นรวมกันเอ่อเหมือนปั่นรวมกันแล้วให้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 อีกอีกร้อย wallet มาปั่นรวมกันแล้วแต่ละร้อย wallet โอนโอนไปหาแต่ละอีกอีกร้อย wallet แบบ random อย่างเงี้ยแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเหรียญไหนไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องปรึกษาคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ความจริง เอาเอาคือ ผมจะพูดว่าไงอ่ะผมจะบอกว่าที่ผมดีใจนะครับที่ที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวอันนี้แต่ พี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวหลายคนก็ถามผมว่ารู้สึกยังไงนะครับผมก็บอกว่าเอาจริงๆผมไม่ได้รู้สึกดีนะฮะผมผมอายนะแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเสียใจที่มันเกิดขึ้น แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดเนี่ยผมคิดว่า เงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินน้อยๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วมันไม่ใช่เงินน้อยเงินจำนวนเล็กน้อยสำหรับผมไม่ใช่นะครับ ผมก็เสียหาย ผมก็มีครอบครัวผมมีลูก เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ผมหามาผมก็เก็บเอาไว้เพื่อให้เพื่อให้ลูกเขาเอาไปใช้ เป็น เป็นทุนของชีวิตเขาทีเนี้ยในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผมคิดว่า สิ่งที่ผมเสียไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันถ้ามันได้อะไรบ้างผมรู้ว่าผมรู้สึกยังไงอ่ะผมขอเลยว่า อย่างน้อยไม่อยากให้มันไปเกิดกับใครอีกแล้วก็ ถ้าเกิดใครจะสามารถเอาเรื่องของผมมาเป็นอุทาหรณ์ได้บ้างอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็ยังมีค่ามากกว่ามากกว่าการที่เก็บไว้คนเดียวแล้วก็ไม่บอกใคร คือ ก็ไม่ได้รู้สึกดีครับ